ครับ สวัสดีครับ ก็จะพามาดูรอบคันนะครับ คันนี้เป็น Jeep XJ โฉมมนนะครับ ขายอยู่ 139,000 บาทนะครับ เพื่อนๆก็ถามกันมาว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง ยังขับใช้งานได้ปกติไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูกันครับ ก็โดยรวมนะครับ รถสีน้ำตาลนะครับ สีก็เดิมๆแห้งๆครับ ด้านข้างยังเงาอยู่ แต่ว่ารถจอดตากแดดมาครับ ก็มีด้านนะครับ ตามฝากระโปรงนะครับผม แล้วก็หลังคานะครับ สีก็จะด้านหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับ ด้านข้างนี่ยังเงาสวยอยู่นะครับ คันนี้ได้สีเดิมนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ด้านท้ายนะครับจะมีสีซีดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สภาพสีรอบคันนะครับ แต่ไม่ได้มีบุบไม่ได้มีรอยโดนชนอะไรนะครับ มีแค่สีที่จอดตากแดดนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งครับ ด้านข้างก็ยังเงาสวยอยู่ครับทลางขึ้นมานะครับ ก็จะมีซีดๆบ้างนะครับ ตามจุดที่โดนแดดนะครับผม นี่ครับ แต่โดยรวมก็ดูสวยดูเก่าๆดีครับ อันนี้ได้ล้อของ ZJ นะครับ ล้อปัดเงามาแล้วนะครับ ล้อยังสวยเงาเลยครับ ยาง Dunlop Gantech นะครับ 245 70 16 นะครับ ช่วงล่างก็ยก 2 นิ้วแบบรองก้อนนะครับผม โช้คน่าจะเป็น Procomp นะครับ แต่มีการพ่นกันสนิมมานะครับ นี่นะครับ รอบๆตัวรถนะครับ ครับผมเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้ก็มีโช้คฝากระโปรงนะครับ โช้คใช้งานได้นะครับผม เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น XJ ปี 2000 โฉมมนนะครับ แก๊ส LPG หัวฉีดนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ระบบหล่อเย็นนะครับ พวกน้ำไม่มีหายนะครับ น้ำยังเขียวๆอยู่เลยครับ แต่กล้องอาจจะถ่ายไม่เห็นนะครับ เพจอยู่ด้านนี้นะครับ ของโฉมมนปี 2000 นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ให้ดูนะครับ ตามซอกต่างๆนะครับ ก็เดิมๆนะครับ สติกเกอร์อะไรต่างๆยังอยู่ มีฝากระโปรงนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวลองติดเครื่องดูกันนะครับ ว่าติดเครื่องยากไหมนะครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องนี่ยังเย็นอยู่นะครับ ไม่ได้วอร์มมาก่อนนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องกันนะครับ เครื่องนิ่งดีนะครับ รอบเครื่องอะไรไม่มีสั่นนะครับ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะครับอันนี้แผงประตูนะครับ เบาะหุ้มมาใหม่นะครับ เบาะสวยๆเลยครับสะอาดเลยครับ นี้เบาะหลังครับ ก็หุ้มมาใหม่เหมือนกันครับ ผ้าหลังคานะครับ ตัวออนบอร์ดก็ยังใช้ได้อยู่ครับ วิทยุเดิมนะครับใช้ได้ด้วย อันนี้เปิด CD นะครับ นี่นะครับเสาอากาศขึ้นตามวิทยุนะครับ เดี๋ยวลองปิดวิทยุ เสาอากาศก็ลงนะครับ หายากแล้วนะครับรถ XJ ที่ยังมีวิทยุเดิมเสาอากาศขึ้นลงได้นะครับ นี้แอร์นะครับ แอร์เย็นครับ ไมล์นะครับเพื่อนๆถามมาเยอะคันนี้วิ่งมา 415,000 นะครับ มีเข็มน้ำมันนะครับที่จะไม่ค่อยดีจะรวนๆหน่อยครับอันนี้เติมไปแล้วนะครับแต่ว่าบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นนะครับเข็มน้ำมันต้องลองไปเช็คนะครับ นอกนั้นโอเคเลยครับภายใน เกียร์รุ่นนี้มีเข้าขับ2ขับ4 part time 4 full time 4 low นะครับใช้ได้ครบครับ คนนั่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในนะครับ คุ้มราคาไหมเพื่อนๆลองดูนะครับผม นี้พวงมาลัยก็จะมีลอกๆหน่อยนะครับผมกับมีปุ่มด้านนี้นะครับที่มีแตกนิดนึงนะครับ กระจกนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับ ด้านหลังอันนี้ไม่ลงนะครับ ตัวนี้ลงครับ อันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ขึ้น นะครับ โอเคครับสำหรับภายในก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับผม ก็อันนี้ ปุ่มของแก๊สนะครับใช้งานได้2ระบบนะครับ อันนี้เดี๋ยวถ้าเราเร่งรอบถึงก็เดี๋ยวจะตัดเข้าแก๊สนะครับ เนี่ยครับไฟนิ่งแล้วครับตอนนี้ก็วิ่งด้วยแก๊สแล้วนะครับ ช่วงล่างโอเคเลยนะครับไม่ได้มีเสียงดังอะไรนะครับวิ่งลูดหลุมลูดคอสะพานปกตินะครับ เดี๋ยวออกถนนใหญ่ดูนะครับไฟติดหมดนะครับไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ ติดครบหมดนะครับ ครับ เครื่องก็โอเคเลยนะครับอัตราเร่งอะไรยังดีอยู่นะครับ เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับเดี๋ยวลองดูรอบเครื่องก็ได้ครับ เนี่ยครับวิ่งอยู่80รอบก็อยู่ที่1,000กว่าๆเองครับ ลองเหยียบดูนิดนึงครับ นี่วิ่งประมาณ100นะครับรอบเครื่องก็ไม่ถึง 2,000 ดีครับ ก็ประมาณนี้ครับรถก็วิ่งใช้งานได้ปกติแอร์เย็นนะครับคือขับกลับได้เลยนะครับราคานี้ 139,000 บาทนะครับยังไงลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ